ชีวิตที่มีความสุขคือชีวิตที่เรารู้ว่าอะไรควรลืมอะไรควรจำและอะไรควรปล่อยวางเพราะว่าชีวิตของเราไม่มีความแน่นอนค่ะเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรจะมาก่อนกันดังนั้นเราควรไม่เกลียดใครสักคนควรไม่แค้นควรไม่ริษยาเพราะการที่เราไปเกลียดใครไปแค้นใครมันยิ่งทำให้พลังในชีวิตของเรามันแย่ลงค่ะดังนั้นใครที่ไม่ดีกับเราเราก็แค่ปล่อยวางค่ะและถ้าวันนี้คุณมีคนดีมีคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณเขาให้ค่ากับคุณคุณก็ควรจำเฉพาะเรื่องราวที่ดีส่วนคนที่ไม่ดีคุณก็ลืมมันไปซะคุณรู้ไหมคะแค่คุณคิดได้แค่นี้ชีวิตคุณจะมีความสุขมากขึ้นจำไว้นะคะคุณไม่จำเป็นต้องแคร์คนทั้งโลกเพราะว่าคุณไม่สามารถทำให้คนทั้งโลกมาชอบคุณมารักคุณได้แต่คุณจำเป็นต้องแคร์คนที่คุณรักและเขาก็รักคุณจริงๆค่ะไม่ว่าจะเป็นแคร์คนในครอบครัวแคร์เจ้านายที่ดีของเราแคร์ลูกค้าแคร์เพื่อนที่ดีของเราที่จริงใจกับเราแค่คุณแคร์คนที่คุณรักคุณก็หมดเวลาแล้วค่ะแค่นี้คุณก็มีความสุขแล้วค่ะ